สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้น ติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก 3 EP ตามปกตินะครับ EP 1 2 คู่ในศึก พรีเมียร์ลีกอังกฤษ EP 2 2 คู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แล้ววันนี้ EP 3 เป็นกัลโช่เซเรียอานะ ก็ดูลาลิก้าแล้วดูฝรั่งเศสแล้ว ไม่โอเค ก็เลยตัดเหลือแค่ 3 ลีกนี้ นะ EP ละ 2 คู่ 2 คู่ 2 คู่ ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 ครับศึกพรีเมียร์ลีก 2 คู่ ไบรตัน ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล แมนซิตี้ ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคปไบรตันกับลิเวอร์พูลแข่งขันกันตอน 2 ทุ่ม ลิเวอร์พูลบุกมาต่อที่ปอปา ไบรตันและลิเวอร์พูลถือว่าเป็น2ทีมนำกลุ่มหัวตาราง ทั้ง2ทีมนี้มีคะแนนเท่ากันนะครับ ต่างแค่ประตูได้เสีย และทั้ง2ทีมนี้ต่างก็ผ่านเกมกลางสัปดาห์มาเหมือนกัน นะ เพราะนั้นไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องของสภาพความฟิตเท่าไหร่นัก โดยเกมล่าสุดเนี่ยไบรตันออกไปเสมอมาร์เซย์มานะครับ 2-2 ในส่วนของไบรตัน ในขณะที่ลิเวอร์พูลนั้น พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะแซงกินรุดไปได้2-0 ส่วนในพรีเมียร์ลีก ไบรตันนะครับผมขอยึด เรื่องของอันดับ ยังไม่ได้อัปเดตของวันเสาร์ก่อนนะคือ ไบรตันอยู่อันดับที่ 6 ของตาราง แต่เรื่องคะแนนเนี่ยเป๊ะเลย ก็คือมีอยู่ 15 คะแนน ผลงาน 7 เกมลีกชนะ 5 แพ้ 2 ในขณะที่ลิเวอร์พูลก็อยู่อันดับที่ 4 นี่คืออันดับที่ยังไม่ได้อัปเดตของวันเสาร์นะ มีอยู่ 16 คะแนน 7 เกมลีกนี่ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 1 ก็เรียกง่ายๆว่า 2 ทีมนี้ห่างกันแค่แต้มเดียว ไบรตันมี 15 ลิเวอร์พูลมี 16 จาก 7 เกมลีก แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าผ่านเกมกลางสัปดาห์ในที่ยุโรปมาเหมือนกันด้วย วันนี้ลิเวอร์พูลบุกมาต่อปา อย่างไรก็ตามครับวันนี้2พูลโดยแฮนดิแคป 9 5 หลาย 2พูลแล้วยังคงเชื่อใจลิเวอร์พูลนะ วันนี้เชื่อใจลิเวอร์พูล ทั้งที่เราจะรู้กันดีว่าสถิติการเจอกันช่วงหลังลิเวอร์พูลเวลาเยือนไบรตันนี่ โดนกระซวกบ่อยมาก 2 ครั้งหลังนี้แพ้รวดนะ หรือก่อนนั้นก็มีลูกเสมอครับ คือ เรียกว่าเจอไม้เบื่อไม้เมาเลยแหละ แต่วันนี้เจ้าทั้ง5รายเชื่อใจลิเวอร์พูลครับ เป็นการปรับราคาเสียงข้างมาก 4-1 เพราะที่เหลือในช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด ช่องเจ้าบ้านไบรตันปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด เพราะนั้นพูลมันเลยเลือกลิเวอร์พูลทีมเยือน แฮนดิแคปปอปาของลิเวอร์พูลทีมเยือนก็มีการปรับราคาลดลงเป็น 4-1 ปรับราคาเชื่อใจมาต่อนอกบ้าน 4 รายปรับราคาลดลง ส่วน 5 รายที่เหลือในช่องทีมเจ้าบ้านบอลรองปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย เพราะนั้นพูลนี้แฮนดิแคปนี้จึงตกอยู่กับลิเวอร์พูลทีมเยือน ในสายตาเจ้าน่าจะบุกไปเก็บชัยชนะได้นะ ก็ถ้าทำได้ก็ถือว่าเป็นการล้างอาถรรพ์เป็นการล้างแค้นเป็นการเอาคืนไบรตันเลยแหละ อยู่ต่อลิเวอร์พูล เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุด10ดาวตัวที่1ใน EP 1 ศึกพรีเมียร์ลีกประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ครับ คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูลด้วยแฮนดิแคปอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ ศึกพรีเมียร์ลีกแข่งขันกันตอน 4 ทุ่มครึ่ง แมนซิตี้บุกต่อปอปา ราคาก็ขยับไหลต่อนะ แต่ราคาเสมอแมนซิตี้กลายเป็นแมนซิตี้ต่อปอปา-5 อาร์เซนอลและแมนซิตี้นะครับ เอานะตอนนี้ที่ยังไม่ได้อัปเดตตารางของวันเสาร์นะ ก็คืออาร์เซนอลอยู่อันดับที่3 แมนซิตี้อยู่ตำแหน่งจ่าฝูง อาร์เซนอลและแมนซิตี้ต่างผ่านเกมกลางสัปดาห์มาเหมือนกัน นะผ่านเกมกลางสัปดาห์มาเหมือนกัน แต่ว่า ผลงานที่ออกมาต่างกัน เพราะอาร์เซนอลออกไปแพ้ลอง แมนซิตี้บุกไปเอาชนะไลป์ซิก ส่วนในเกมลีกผลงาน 7 เกมหลังสุดของอาร์เซนอล ชนะ 5 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครมี 17 คะแนน ส่วนแมนซิตี้ ผลงาน 7 เกมลีกชนะ 6 แพ้ 1 มี 18 คะแนน ก็คะแนนห่างกันแค่แต้มเดียว อันดับก็ถูกคั่นกลางด้วยสเปอร์ ซึ่งสเปอร์ น่าตอนนี้สเปอร์น่าจะเป็นจ่าฝูงแล้ว เพราะว่าเก็บชัยชนะได้นะ เอาแหละ นี่คือข้อมูลพื้นฐาน อย่างไรก็ตาม2พูลดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายเลือกที่จะอยู่กับแมนซิตี้ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องที่เยือนแมนซิตี้ ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน นี่มันคืออาร์เซนอลกับแมนซิตี้ทีมระดับลุ้นแชมป์ลีกเจอกันนะ และเล่นในบ้านอาร์เซนอลด้วย แต่เจ้ามันกล้าปรับอย่างนี้เลยเหรอ5ราย ไว้ใจแมนซิตี้ไม่กลัวเหลี่ยมเสมอไม่กลัวเหลี่ยมเจ้าบ้าน แฮนดิแคปปอปาก็เลือกอยู่กับแมนซิตี้ปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องทีมเจ้าบ้านบอลรองก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยอีก พูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับแมนซิตี้นะ ซึ่งบังเอิญเหลือเกินว่ามันไปสอดคล้องกับสถิติการเจอกันนะ เพราะสถิติการเจอกัน10 ครั้งหลังสุดระหว่างอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ ปรากฏว่าแมนซิตี้เก็บชัยชนะเหนืออาร์เซนอลได้ถึง8 ครั้ง อาร์เซนอลชนะได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็เสมออีก1ครั้ง เพราะนั้นถ้าราคามาจากพูจากแฮนดิแคปตรงเนี้ย บวกกับสถิติการเจอกัน มันโคตรน่าต่อแมนซิตี้เลยอ่ะ เพราะมันมีแค่โอกาสเสี่ยงครึ่งกับกินเต็มคำแบบไม่โดนน้ำอยู่ต่อแมนซิตี้ครับ เป็นทีเด็ดตัวเล็กสุด10 ดาวตัวที่2 10 ดาวตัวที่2ใน EP 1 ศึกพรีเมียร์ลีกประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ เพราะนั้น EP 1 บทสรุปให้เลยครับ วันนี้กดบอลต่ออย่างลิเวอร์พูล กดบอลต่ออย่างแมนซิตี้ บอลนอกบ้านไปต่อในบ้านในราคาปอปา อยู่หงแดง อยู่เรือใบสีฟ้า ส่วนใครยังไม่ได้ฟัง EP 2 ศึกบุนเดส EP 3 ศึกกันโชค รบกวนติดตามด้วย ขอบคุณครับ